น้ำริน Channel สวัสดีค่ะ วันนี้เอาไม้มงคลที่หลาย ๆ ท่านชื่นชอบมาฝากกันเลยทีเดียวค่ะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือต้นกระเป๋าเงินหรือว่าต้นเป๋าตังนั่นเองค่ะคุณผู้ชม เป็นไม้มงคลเรียกทรัพย์ เรียกเงินเข้าบ้าน เรียกเงินเข้ากระเป๋า เสริมโชคลาภทำให้ค้าขายร่ำรวยค่ะ ต้นกระเป๋าเงินหรือว่ากระเป๋าตังนะคะ ก็จะมีใบที่เรียวยาวเลยค่ะคุณผู้ชม ลักษณะโดดเด่นนั่นก็คือในส่วนของดอกเขานั่นเองค่ะ เพราะว่ากลีบเลี้ยงของดอกนั้นจะมีลักษณะคล้ายกับกระเป๋าเงินทีเดียวเลยค่ะ ดอกสีขาวจะชูขึ้นตรงกลางกลีบเลี้ยงทำให้ดูโดดเด่นสวยงามมาก ต้นกระเป๋าเงินหรือว่าต้นเป๋าตังนั้นมีทั้งชนิดที่เป็นสีเขียวล้วน แล้วก็สีเขียวปนกับสีม่วง สวยงามทั้งสองแบบเลยค่ะ ที่เห็นอยู่นี่เป็นใบสีเขียวค่ะคุณผู้ชม ใบจะยาวเรียว แผ่นใบนั้นจะหนาอวบน้ำค่ะ ด้วยลักษณะของต้นที่มีใบที่อวบน้ำแบบนี้ เขาจึงไม่ต้องการน้ำในปริมาณที่มากค่ะ เราสามารถที่จะรดน้ำได้ สองวันครั้งหนึ่ง หรือว่าจะรดอาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งก็ได้เช่นกันค่ะ เป็นต้นไม้ที่ชอบแสงแดดค่ะ แต่ว่าแดดรำไรก็สามารถที่จะปลูกเลี้ยงได้เหมือนกันค่ะ ส่วนของใบก็จะเขียวอวบอิ่มแบบนี้เลยค่ะ เพื่อนๆสามารถปลูกได้ในดินร่วนผสมอินทรีย์วัตถุ หรือจะเป็นดินปลูกที่ผสมแกลบหมักใบไม้หมักต่างๆ ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักลงไปสักเล็กน้อย ต้นก็จะเจริญเติบโตได้อย่างดีทีเดียวค่ะ แตกพุ่มออกมาให้เราได้เชยชม ยิ่งถ้ากอใหญ่ต้นสวยๆ ใบหนาๆอวบๆเขียวๆแบบนี้ ยิ่งดีเลยค่ะ เสริมโชคลาภเรียกทรัพย์ได้อย่างดีเลยค่ะคุณผู้ชม ในช่วงเวลาที่เขาออกดอก ก็จะนำโชคมาให้กับคนที่ปลูกเลยค่ะ ยิ่งถ้าดอกดกดอกหนา ก็จะยิ่งให้โชคทีเดียว เป็นต้นไม้ที่ปลูกเลี้ยงดูแลง่ายค่ะ เราสามารถที่จะเพิ่มการเจริญเติบโตให้กับเขาได้ เพื่อนๆจะเติมปุ๋ยคอกลงไป หรือว่าจะเพิ่มปุ๋ยละลายช้าอย่างพวกออสโมโคส หรือจะเป็นปุ๋ยสูตรเสมอ ก็สามารถที่จะใส่ลงไปได้ค่ะ รดน้ำอาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งก็ได้เช่นกันค่ะ จะเอาตั้งประดับไว้หน้าบ้านนี้เป็นมุมที่เหมาะทีเดียวเลยนะคะ สำหรับพืชชนิดนี้ค่ะ ต้นกระเป๋าตังหรือว่าต้นกระเป๋าเงิน ถ้าจะให้เหมาะแล้วก็เรียกทรัพย์เรียกเงินเข้ากระเป๋า เราควรที่จะปลูกต้นไม้ชนิดนี้ไว้ในส่วนของหน้าบ้านเลยค่ะคุณผู้ชม ยิ่งถ้าหากใครมีห้างร้านหรือว่าร้านค้า ก็ปลูกไว้ที่หน้าบ้านหน้าร้านได้เลยค่ะ จะช่วยเรียกทรัพย์เรียกเงินเข้ากระเป๋าของเราได้อย่างดีทีเดียว การขยายพันธุ์ก็สามารถที่จะขยายพันธุ์ได้ง่ายค่ะ เพื่อนๆสามารถแยกหน่อหรือว่าแยกกอที่เขาแตกออกมาค่ะ แยกออกมาแล้วก็ปลูกใส่กระถางใบใหม่ เติมดินปลูกใส่ปุ๋ยคอกลงไป เลี้ยงไม่นานต้นก็จะเติบโต แล้วก็แตกลูกแตกกอออกมาให้เราได้ขยายพันธุ์ได้เพิ่มเติมได้อย่างดีทีเดียวเลยค่ะ นอกจากจะเป็นไม้มงคลแล้ว ต้นเป๋าตังหรือว่าต้นกระเป๋าเงิน ก็ยังเป็นต้นไม้ที่ช่วยคลายออกซิเจนให้กับบ้านของเราได้อย่างสดชื่นเลยค่ะ ทำให้บ้านของเรานั้นสดชื่น เพิ่มความชุ่มชื่นในบ้านได้อย่างดีทีเดียว ด้วยความที่เขาเป็นต้นไม้อวบน้ำ ก็ทำให้พื้นที่ที่เราได้ปลูกนั้น มีอากาศที่เย็นสบายเพิ่มขึ้นไปอีกเลยค่ะคุณผู้ชม น่าปลูกทีเดียวเลยค่ะสำหรับต้นไม้ชนิดนี้ท่านไหนที่กำลังมองหาไม้มงคล แล้วก็เป็นทั้งต้นไม้ฟอกอากาศคลายออกซิเจนให้เราห้ามพลาดทีเดียวเลยนะคะสำหรับต้นกระเป๋าเงินหรือว่าต้นกระเป๋าตังค์ปลูกติดบ้านไว้สักกระถาง เพิ่มความเป็นสิริมงคลค่ะ เอามาฝากทุกท่านในวันนี้ ส่วนคลิปหน้านั้นจะเอาอะไรมาฝากทุกท่าน ก็อย่าลืมติดตามไปด้วยกันค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพที่แข็งแรง